สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างอินอีกแล้วครับผม ช่างอินวันนี้อยู่สวนครับ วันนี้ มาหดมะพร้าวครับ หดมะพร้าวน้ำหดข้าวโพดพร้อม โอเค ไป วันนี้ช่างอินจะพาไปเยี่ยมชมสวนครับ หลังจากเราไม่ได้เยี่ยมชมกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เป็นเดือนสองเดือนนั่นแหละ ตั้งแต่ ปีใหม่มา ผมก็ไม่ได้ ถ่ายให้ FC ดูว่าสวนมะพร้าวเราเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ไปดูกันครับว่าสวนมะพร้าวเราเป็นยังไงบ้างไปเลย ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างอินอีกแล้วครับผม ช่างอินวันนี้อยู่สวนครับ วันนี้ มาหดมะพร้าวครับ หดมะพร้าวน้ำหดข้าวโพดพร้อม โอเค ไป วันนี้ช่างอินจะพาไปเยี่ยมชมสวนครับ หลังจากเราไม่ได้เยี่ยมชมกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เป็นเดือนสองเดือนนั่นแหละ ตั้งแต่ ปีใหม่มา ผมก็ไม่ได้ ถ่ายให้ FC ดูว่าสวนมะพร้าวเราเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ไปดูกันครับว่าสวนมะพร้าวเราเป็นยังไงบ้างไปเลย ไปกันเลยครับผม โอเคครับ วันนี้รวบรัดตัดตอนง่ายๆนะครับ เร็ว พูดถึงปัญหาของสวนของเรา ชาวสวนมะพร้าวเลยตอนนี้นะตอนนี้ครับก็คือเข้าหน้าแล้งนะครับ มะพร้าวตอนเนี้ย ก็บอกกันก่อนนะครับว่าตอนนี้สวนมะพร้าวของเรา อายุ จะ5 ปีแล้วนะครับ4 ปี เนี่ยสงกรานต์เนี่ย5 ปีเต็มนะครับผม ต้นมะพร้าวก็ถือว่าสูงสูงอยู่สูงเร็วอยู่ เพราะว่าบางจุด ก็ ปลูกถี่เหมือนกัน4 คูณ 5 5 คูณมันเป็นพื้นที่3 ไร่ที่จัดสรรแบบ มีสระมีอะไรด้วยครับ มันก็เลยสูงเร็วอยู่อ่ะ ตอนนี้ มะพร้าวของเราก็จะเริ่มติดนะ เพราะว่าปีนี้ผม รู้สึกว่าจะใช้น้ำเยอะอยู่นะครับ ปีนี้ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมามะพร้าวที่สวนทางสวนเราไม่ค่อยติดลูกนะครับ แต่ตอนนี้สังเกตดูกำลังเริ่มติดลูก เพราะว่า <coughs> ทุกปีผมจะไม่รดน้ำทางสปริงเกอร์ เยอะ แต่ปีนี้ผมจะ3 วันนะครับ 3 วันรดเปิดทีทีหนึ่งก็จุดละ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ จะลองทดสอบดูว่า ขณะที่เขามีร่องอยู่แล้วนะครับ มีร่องน้ำอยู่แล้วเนี้ย ถ้าเปิดน้ำบน บนคันคูคันร่องเนี่ย จะมีผลยังไงกับต้นมะพร้าวเขามั่งนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ติดลูกผมเปิดน้อยนะครับเปิดก็เปิดน้อย สัปดาห์หนึ่งเปิดทีหนึ่งนะครับทีหนึ่งก็30 นาที ปรากฏว่า ความชื้นหรืออุณหภูมิดินเนี่ย คิดว่านะครับอันนี้มันเป็น ผมคิดเองนะ <laughs> ไม่ใช่ก็ทิ้งไปนะครับ ไม่ว่ากันเพราะว่าผมว่าอุณหภูมิมันไม่ได้แล้วก็น้ำมันไม่พอ เพราะว่ารากนะครับสังเกตดูรากของต้นนะครับ รากของต้นมะพร้าวเนี่ย จะอยู่ในน้ำ นะครับอันนี้น้ำมันหายไปแล้วเดี๋ยวผมเอาน้ำใส่อีกมันก็จะขึ้นมาถึงรากนะครับ แทบทุกต้นเลยนะครับตรงนู้นก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน นี่เหมือนกันนะครับ รากเขาจะแช่น้ำอยู่เลยนะครับผม ซึ่ง อันนั้นคือส่วนน้อย เนี่ยคือส่วนน้อยของต้นเขาน่าจะสัก ไม่ถึงครึ่งนะครับส่วนมากเขาจะอยู่บนดินนะครับ รากฝอยรากที่เขา พูดกันก็คือทำมาหากินอ่ะมันจะอยู่บนดินนี่นะครับ ซึ่งมันก็ยังแห้งอยู่นะครับเนี่ยจะลอยขึ้นมาเงี้ยนะครับ คราวนี้ผมเลยตั้งใจเลยปีนี้ว่าจะ3 วันเปิดทีแล้วเปิดทีครั้งละชั่วโมงนะครับจุดละชั่วโมงนะครับ ก็ ถือว่าชุ่มอยู่นะครับเนี่ยกำลังติดเลยมะพร้าวนะครับผมถ้าติดช่วงเนี้ยยังพอทัน ยังไม่ไปเข้าหน้าฝนยังลูกยังไม่แตกแต่ถ้าไปติดช่วงเมษาลูกจะไปแตกตอนหน้าฝนนะครับ เนี่ย ถือว่า โอเคนะครับตอนเนี้ย สำหรับที่สวนนะ แต่ที่อื่นผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ก็ตอนเนี้ยผมคิดว่าลูก แต่ละทลายที่ว่าไอ้นี่ออกมาก็อยู่เหลืออยู่ประมาณ10กว่า จนกว่าจะโตร่วงมั่งอะไรมั่งก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ10น่าจะได้ นะครับตัวที่เหลือตัวที่ไม่เหลือก็ต้องทำใจครับ เพราะ 2-3 ปีที่ผ่านมา มันไม่ติดเราก็ยังสู้มาด้วยกันเลยนะครับเนี่ย ถือว่าโอเคสำหรับปีนี้นะณช่วงนี้นะ ครับมะพร้าวอ่ะจริงๆอ่ะมันน่าจะติดช่วงหน้าฝนเพราะน้ำมันเยอะแต่อันนี้มันไม่ใช่ ปีที่ผ่านมามะพร้าวที่สวนนะครับ หน้าฝนไม่ติดลูกเลย แม้กระทั่งไม่แทงจั่นไม่ติดดอกด้วยนะครับผม อันนี้คือพูดให้กันฟังนะครับ <coughs> เนี่ย ถือว่าโอเคอยู่ครับตกมันเริ่มจะติดก็ช่วงพฤศจินะครับพฤศจิหมดฝนแล้วอ่ะนะครับผม ด้วยสภาพแวดล้อมและอากาศด้วยนะถ้าความคิดของผมนะครับ สภาพแวดล้อมและอากาศนะครับผมแล้วมาเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ เพราะ ผมไม่รู้ว่าที่สวนอื่นเขาไม่ยกร่องแล้วเขาให้น้ำกันยังไง บางทีก็ติดดีครับบางทีแต่สำหรับผมแล้ว มันไม่ติดลูก <coughs> ขนาด ตรงกลางนะครับ ช่วงกลางๆเนี้ย มะพร้าว12ต้น นะครับ ผมพามาดูเลย เนี่ยผมได้ใช้รถเล็กเข้ามาดันนะครับ ดันของร่อง มะพร้าวถึงจะติดลูกปีที่เข้าปีที่3นะครับมะพร้าว12ต้นนี้ถึงจะติดลูก ปีที่2ถึงปีที่3ไม่มีดอกเลยเพราะว่าตอนนั้นผมปลูกเป็นพื้นราบหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นพื้นราบหมดเลย จะไม่มีท้องร่องลองดูครับแต่แล้วผมทำไม่ได้มันไม่ได้ผลผมเลย ต้องชักร่องขึ้น ก็ติดลูกแล้วครับตอนนี้ดกด้วย นะครับ ดูโดยสภาพโดยรวมตอนนี้นะครับมะพร้าวที่สวน150กว่าต้นตอนนี้ไม่ติดดอก เป็นเวลา4ปีกว่าๆเนี่ยไม่ติดดอกอยู่1ต้นครับ ยอมรับเลยว่าทำยังไงก็ไม่ติด และไม่ติดลูกอีก1ต้น <laughs> มีอยู่2ต้นครับตอนนี้มะพร้าวที่สวน ไม่ติดลูกเลย ต้นหนึ่งมีแต่ดอกไม่มีลูกอีกต้นหนึ่งไม่มีทั้งลูกไม่มีทั้งดอกนะครับ ปีนี้ช่างยิน ไม่เลี้ยงปลาแล้วนะครับ อะไรที่ได้ซื้อให้กินนี่โหต้นทุนสูงมากครับ ต้นที่เคยติดลูกดกๆก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ยังติดอยู่ ยังไม่ไอ้นี่ยังไม่หงานหาย เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเป็นที่น้ำนะครับเป็นที่น้ำด้วย ถ้าพี่ๆหรือว่าใครคิดจะปลูกมะพร้าวอยู่ตอนนี้นะครับ ความคิดผมนะ <coughs> ระบบน้ำสำคัญมากครับ อย่าคิดว่าจะปลูกแบบ ง่ายๆนะครับ ระบบน้ำสำคัญมาก อันนี้ก็เริ่มแทง แค่เขาแทงจั่นออกมาแล้วจั่นเขาสวยมีลูกติดมามันก็ 50-60% แล้วครับ เนี่ย แต่ที่จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์น่ะมันอยู่ที่เราบำรุงแล้วครับตอนเนี้ย เพราะมันในหน้าแล้ง เนี่ยครับ สังเกตดูเขาแทงมา เขาติดจั่นออกมาเขาจะมีลูกมีดอกมีลูก นะครับที่พอโตมาก็จะเหลืออยู่ประมาณเกือบ10หรือไม่ก็10คือ ขอให้ติดอ่ะ 5-6 ลูกขึ้นอ่ะถือว่า หลายๆนี่รวมกันมันก็เยอะเองครับ อย่าไปคิดว่าต้องได้ ทลายหนึ่ง10 ลูก15 ลูกอย่าไปคิดครับ เพราะเราอิงธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ปั้นแล้วไปแปะ ที่จะให้มันติดได้เยอะแล้วอยู่ได้ตลอดอยู่แบบ เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ปีนี้ ถึงจะไม่ได้ทะลุเป้าเหมือนปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาช่วงนี้มะพร้าวออกเป็นพันๆลูกนะครับ มะพร้าว150ต้น ผมพีคสุด ตอนนั้นก็อยู่1,000กับอีก30ลูก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ ไม่ถึงครับ ปีนี้สูงสุดอยู่ที่600นะครับ แล้วก็ได้เที่ยวเดียวด้วย นะครับต้นที่เขาเคยดก ต้นเนี้ยเป็นต้นแรกของสวนที่ติดจั่นและติดลูกนะครับ ตั้งแต่ติดมาไม่เคยขาดคอเลยนะครับ แต่ ค่อนข้างที่จะลูกเล็ก แต่เนื้อน้ำหอม หอมหวานครับ แต่ไม่ถูกใจพ่อค้าครับ แต่ถูกใจคนกิน เนื้อดี แต่พ่อค้านี่ไม่ชอบเลยลูกเล็กนะครับ อันนี้ก็คือ เล่าสู่กันฟังนะครับ ของชาวสวนเรา ว่าสวนผมเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย ถ้าพี่ๆคนไหนแนะนำผมได้ช่วยแนะนำผมหน่อยนะว่า ผมต้องทำยังไง เพื่อจะให้ติดดกกว่านี้อีกนะครับ แต่ณตอนนี้เวลานี้ มันก็ยัง ติดอยู่ แต่ยังไม่เยอะพอสมควรนะครับ โอเค สำหรับการชมสวนของเราก็ ประมาณนี้ครับ ของเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ก็ยัง พอได้อยู่ เที่ยวละตัดครั้งหนึ่งก็200 300ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะดกกว่านี้ ก็ต้องดูอีกทีนะครับ อันนี้คือ เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ใส่นะครับ ผมจะใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ถึงด้วงจะเยอะแต่ผมคิดว่ามันอยู่ได้นาน อยู่ได้นานกว่าปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วก็ที่บ้านเลี้ยงวัวด้วย ก็เลย ลดต้นทุนนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามสวน มะพร้าวน้ำหอมช่างอินนะครับผม หรือในช่อง YouTube ก็มีนะครับผม โอเคนะครับ ต้นไหนที่มัน แต่5 ปีนี่ผมก็ถือว่าสูงอยู่ แต่มันก็ ต้องทำใจครับ เพราะว่าเราปลูกแบบนี้ นี่นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามสวนมะพร้าวน้ำหอมช่างอินด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ